ค่ะก็เราทุกคนนะคะก็อยากจะฝากในเรื่องหนังภาพยนตร์นะคะมูรูหน้าครูไว้กับทุกคนด้วยเพราะว่าหนังเรื่องนี้ขวัญเชื่อว่าเป็นศาสตร์แรกที่จะเปิดมุมมองกว้างขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะสมัยตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาค่ะแล้วก็จะเป็นหนังหน้าครูที่เป็น symbolic ของเรื่องนี้ก็คือจะเป็นหนังหน้าครูจริงๆซึ่งมีครบทุกอาชีพ108อาชีพจากสมัยก่อนนะคะแล้วก็หนังหน้าครูตอนนี้เนี่ยก็ยังคงรักษายังเก็บไว้อยู่ณปัจจุบันแม้แต่ความรู้ปัจจุบันเนี่ย อันนี้คืออาสืบนะคะเป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะคะก็เป็นคนที่วางเส้นเรื่องที่ทำให้ทุกคน ทั้งโลกนะคะได้ทราบกันว่าครูของไทยเราที่มี108หน้า108คนเนี่ยสืบสานมาณอยู่ณปัจจุบันแล้วก็สามารถทำให้ปัจจุบันเราสามารถระลึกถึงและกราบไหว้ได้ด้วยค่ะแต่จะบอกว่าจะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ณปัจจุบันนะคะก็ยังไม่มีความรู้ไหนที่เราจะสืบทราบได้ว่าหนังหน้าครูอันเนี้ย ว่าหนังหน้าครูอันเนี้ย ใช้การรักษายังไงเนาะ
รู้สึกเองนะคะทำไม
อะ
ขนลุกยังไงบ้าง
ขนลุกยังไงบ้าง
อ๋อถามอาดีกว่าอาเป็นผู้กำกับอาจ๋ามา
คือจะบอกว่ามันถ้าไม่ใช่หนังผีก็ไม่เชิงนะครับนะจะบอกว่าเป็นก็เป็นหนังผีที่มีจังหวะน่ากลัวแน่นอนแต่มันมีความมากมันมีมากกว่าความน่ากลัวแล้วมีมากกว่าหนังผีใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
เจอไหม เห็นหน้าขวัญก็น่ากลัวแล้วค่ะ ขวัญจะกลัวหน้าตัวเองเลย
มันมีมิติลึกหลายอย่างนะครับลึกๆหลายอย่างที่อยากจะให้พิสูจน์กันนะครับนะ
ทำไมถึงหยิบ
ก็จริงๆ
ทำไมถึงหยิบเรื่องหน้าครูมาทำเป็นภาพยนตร์ล่ะ
ก็คือคนที่ดำริในการสร้างหนังเรื่องนี้คือศรัทธาหน้าครู
ค่ะ
แล้วอยากให้หน้าครูอยู่ในใจคนอย่าอยู่บนดินใช้คำนี้อยู่บนดิน บนดินคือทุกคนเห็นว่ามัน คือจริงๆวงการศิลปวัฒนธรรมมันมีหน้าครูจริงๆมันไม่ใช่ไม่มีมีมานานมากแล้วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าใคร จะมองเห็นใครจะนับถือหรือไม่นับถือแล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ว่าผู้สร้างเรื่องนี้อยากจะให้บอกว่า จริงๆมิติของมันเป็นความสัมพันธ์ของครูกับลูกศิษย์นะฮะนึกออกไหมครับมันเป็นความสัมพันธ์ของลูกศิษย์ลูกศิษย์ถ้าไม่มีครูก็รู้สึกไม่มั่นใจ นึกออกไหมจริงๆเรื่องมันเป็นอย่างนี้เรื่องนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องความเชื่อไสยศาสตร์อะไรที่งมงายในความรู้สึกผมนะงั้นผมก็ตีความแบบนี้ เข้าใจไหมครับเราไม่ตีความให้คนงมงายแต่เราบอกว่าเฮ้ยครูสำคัญนะ
โอเค
ครูสำคัญนะครูปกปักรักษาเรานะ เราต้องเคารพครูนะแน่นอนครูก็รักลูกศิษย์มากเหมือนกัน อย่างที่ว่าหนังนี้เป็นพูดเรื่องมนุษย์ มนุษย์มันภายใต้หน้าครูเนี่ยมันมีอย่างอื่นเยอะแยะเลย
อ่า
และความซับซ้อนมันอยู่ที่คนเท่านั้นเอง
อ่า
นึกออกไหมครับประมาณนั้นนะ
ฉายเมื่อไหร่ครับฉายเมื่อไหร่ครับฝากหน่อยครับ
ผมพูดใช่ไหมฮะ ขวัญใช่ไหม
เออ
ขวัญเชิญขวัญครับ
ก็ภาพยนตร์มูรูหน้าครูนะคะ เราทุกคนสามารถเข้ามารับชมที่ภาพยนตร์ได้ค่ะ เราเริ่มเข้าทั่วประเทศนะคะ วันที่ 13 มีนาคมนี้ค่ะ ก็อยากให้เข้ามาดูที่โรงภาพยนตร์ เพราะว่าเรานั่งดูหนังที่บ้านมันจะคนละ feeling กัน มันไม่เหมือนกับเราเดินเข้าแบบ cinema Cinemax โรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็
พิมพ์ไหม
ทุกคนถ้าอยากเข้าใจคำว่า
พิมพ์
feeling ต้องเข้าโรงภาพยนตร์ค่ะ
เออ
แล้วก็หนังเรื่องนี้คือจะเป็นมากกว่าภาพยนตร์ เพราะว่าเราจะเป็นการสืบตำนานเรื่องราวของความเป็นครูในยุคสมัยโบราณจากการที่เราไม่รู้หรือว่าแทบจะสาบสูญหายไปแล้ว ให้เรายังกลับมาศรัทธาหรือว่าเราเรียนรู้อีกศาสตร์หนึ่งว่ามีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือแล้วเป็นคนบุคคลจริง ๆ ให้เราได้กราบไหว้บูชากันค่ะ ตอกย้ำขวัญรักโรงเรียนไง
อ่า
เรียกขวัญรักคุณครู
ขวัญเอาคุณครูเหรอ คนกลัวผีได้ไหมคะขวัญ
ใช่ คือเราอย่าไปเรียกว่าผีดีกว่าค่ะ เพราะว่าท่านก็เหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์ของเราเนอะแต่ว่าอันเนี้ยคือการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามีของมงคล มีวัตถุมงคล เราจะสะท้อนกลับไปถึงว่า บางอย่าง เราเป็นคนดีท่านก็จะคุ้มครองเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราดำเนินเรื่องที่ใช้ไม่ดีแล้วยังไงต่อ ผลลัพธ์มันเป็นยังไง เราก็มาดูในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ถ้าบอกหมดก็ไม่ต้องดูหนังกันแล้วค่ะ
เออเอาเป็น
นี่จบเรื่องแล้วนะ
ถ้าบอกหมดคือจบเรื่องแล้วค่ะ
อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นกลับนิดนึงครับปิดท้ายนิดนึงฝากอีกนิดนึงฝากนิดนึง
ค่ะ ทำไมเราต้องชมทำไมต้องชมภาพยนตร์เรื่องนี้คะ
ครับผมก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครูนะครับผมก็เป็นอีกมิติหนึ่งของภาพยนตร์ไทยที่ทำให้ทุกคนได้ไม่ลืมคำว่าของหน้าครูนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม 13 มีนาครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
ให้พี่โต้งฝากบ้างให้พี่พิมพ์ฝากบ้างได้ไหมครับเขาจะ
พี่โต้งพี่โต้งพี่โต้ง
ยังไงคะพี่โต้ง
พูดดีฮะ
คนจีนดูได้พี่โต้เพราะเขามีซับ
คะ
<laughs>
ไปขึ้น
ครับ
ตีเลย
มูลูน่าครูนะครับเป็นเครื่องรางของขลังชนิดที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่ามีอยู่จริงนะครับ เป็นการนำใบหน้าของคุณครูมาบูชานะครับ เป็นการให้ความเคารพครู สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับคนดูหนังทุกๆคนนะครับฝากด้วยนะครับวันที่ 13 มีนาคมนะครับโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
ครับพี่พิมพ์บ้างพี่พิมพ์บ้างพี่พิมพ์
พี่ครับ
เชิญครับพี่พิมพ์
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครูด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่พิมได้กลับมาหลังจากที่ ทราบหลายเรื่องแล้วที่เล่นภาพยนตร์มานานแล้วนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่สืบใน part ของผู้กำกับและก็นักแสดงเนี่ยดีใจมากๆให้ฝาก ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของ ความเชื่อ เป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์ทุกอย่างมันเกิดจากกิเลสภายในใจของเรา ทำให้มันมีสิ่งที่เรียกว่าสายดำ
อืม
สายดำสายขาว เป็นการเปิดโลกใหม่ของพิมเลยแหละเพราะว่าพิมไม่เคยได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์แล้วพอได้มาเจอ
อืม อืม อืม
จริงๆหนังหน้าครูมีอยู่จริงแล้วเราได้เคยไปบูชาไปร่วมกราบไหว้กันมาแล้วค่ะ
อืม
ก็อยากให้ ลองชมในภาพยนตร์เรื่องนี้ดูนะคะ 13 มีนาคมนี้ค่ะ
มีคำถามอะไรไหมครับอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับโอเคครับ
ค่ะ
ครับ